ในที่สุดแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มทันที ฟาร์มเต่า เต่าที่มีไข่ตอนนี้มันก็ออกตัวมาแล้วครับ หกตัว เต่าตัวเล็กๆน่ารัก เขามีฟาร์มวัวฟาร์มควาย ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ด ใครจะเหมือนเราครับ เรามีฟาร์มเต่าแล้ว ฟาร์มเต่าฟาร์มเต่า เต่าตัวเล็กๆเต่าเอ้ยเต่าหลานว่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา สี่ตีนเดินมาเรียกว่าเต่าเต่าเต่าดูครับความน่ารักของเต่า ตอนนี้หลานกำลัง
กู
ถูกใจจังเลยกับเต่า
หาใส่ฉี่ตรงใช่ปะ
เอาใส่ทำไมจ้า
คือไม่เอาเลย
หลานก็เรา หลานเป็นเจ้าของฟาร์มมาใส่เลยจ้าใส่เลย เออใส่เลยจ้า เจ้าของฟาร์มครับเจ้าของฟาร์มน่ารักไหมครับ อาเมลเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มเต่านะเนี่ย อืมน่ารักเต่าก็น่ารักคนก็น่ารักนะเนี่ยเจ้าของฟาร์มฟาร์มเต่าอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยอย่าไป เจ้าของฟาร์มเต่าอ่ะร้องเพลงเต่าสิ คาเมล
เต่าเอ้ยเต่าเอ้ย
ร้องเพลงเต่าให้ ให้แฟนคลับเราฟังสิ เต้นด้วย อ่ะร้องเพลงเต่าหน่อย อ่ะเจ้าของฟาร์มเต่าเนี่ยเนี่ย อืมเจ้าของฟาร์มเต่าอ่ะร้องเพลงเต่าหน่อยเต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา
กูหาหาต่อต้นไม้
โอ้ จ้าเดี๋ยวหาผักบุ้งมาให้มันกินหน่อย เต่ามันมีสี่ขาครับเต่าตัวเล
เนี่ยเนี่ย็
กๆ
นี่ไงเนี่ยผักบุญ
อืมน่ารัก คนน่ารักเลยเต่าน้อยโอ้คนเลี้ยงเจ้าของฟาร์มก็น่ารัก ตอนนี้กำลังดูแลฟาร์มเต่าโอ้โหน่ารักจังเลย อืม เต่านะจ๊ะฟาร์มเต่าของคาราเมล ฟาร์มเต่าของคาราเมลครับ
เฮ้ย
เอออย่าไปช็อตมันนะอย่าไปช็อตมันโอ้ยมันจะตายโอ้ยโอ้ยทำอะไรอย่างนั้น
ตกไอ้ มาใจท่านนู้นไหม
โอ้โห
โอ้ยมันเดินไปหามัน
อย่าไปทำมันรุนแรงอย่าไปทำมันรุนแรงน้ำตาย
เอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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 
เจ้าของฟาร์มเบากำลัง เล่นอยู่กับเต่าครับ
กูรับแล้วก็ฉี่
เออเต่ามันไม่เปิดขี้หรอกมันขี้แตกแล้ว